เฮียสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่เพิ่งมาลงเลยใช่ไหมเฮีย
เพิ่งมาลงสดๆร้อนๆ
แหมโหน้ำหยดรอบนี้ได้ข่าวว่า
นะ ข่าวอะไรอีกข่าวไวมากอ่า
ถูกที่สุดในโลกใช่ไหม
จัดโปรถูกสุดในโลกเป็นเรื่องจริงเข้าใกล้ฤดูเพาะปลูกแล้วนะครับเตรียมสต็อกให้กับพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่อ้อยเดี๋ยวนี้เป็นยังไงไม่ได้เก็บกันแล้วซื้อใหม่ทุกปี
ครับผม ครับ ใช่เฮียเก็บมันเหนื่อยไงใช่ไหม
นะอ้าว ถูกต้องท่านไหนกำลังมองหาเทปน้ำหยดเนื้อเหนียวคุณภาพดีราคาถูกสุดในไทย
มีประกันไหมเฮีย
หากใช้แล้วแตกเฮียเคลมให้ท่านฟรี
เคลมฟรีเลยเหรอ
มีใครกล้าทำแบบนี้ไหมในรอบหนึ่งฤดูเพาะปลูกเนี่ยถ้าใช้แล้วแตกเฮียเคลมให้ท่านฟรีย้ำอีกหนึ่งครั้งในงบเพียงเริ่มต้นเท่าไหร่รู้ไหมสามใบแดง
โอ้รอบ อ่า ครับผม ทำไม่ได้เหรอ
ห้ามพลาดคลิปนี้
ครับผม
ไปดู
วันนี้เราอยู่กับเทปน้ำหยดขวัญใจเกษตรกรไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกอย่างสึนามิแบรนด์นี้เขาเป็นเจ้าแห่งระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นเทปน้ำพุ่งสายส่งน้ำวาล์วน้ำต่างๆ จุดเด่นของแบรนด์นี้เลยนะครับนั่นคือเขาใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นเนื้อเหนียวดึงไม่ยืดอัตราหยดสม่ำเสมอยาวเต็มพันหนาเต็มสเปคมาดูในส่วนของรุ่นกันบ้างครับระยะรูมีให้ท่านเลือก ยี่สิบ สามสิบ และความหนา ศูนย์จุดหนึ่งหกหนึ่งแปด มีทั้งหนึ่งรูและรูคู่นะครับรวมถึงปริมาณน้ำมีให้ท่านเลือกทั้งสามลิตรและรุ่นประหยัดน้ำอย่างสองลิตรเรียกได้ว่าครบจบที่เจ้าสัวเกษตรครับ
อ่ะเป็นยังไงจากที่ชมไป
โหว้าวมากเฮีย
ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นสุดยอดเทปน้ำหยดแห่งยุคทั้งราคาทั้งคุณภาพ
ครับ อืม ใช่ครับ
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงอ้าวมาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอย
เอออยากรู้ค่าตัวครับเฮียใช่ครับ
ราคาปีนี้เป็นยังไงอ่ะ
ได้ข่าวว่าปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
สูงกว่านี้
ถูกต้อง
ตอนนี้หายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอเฮีย
แอบกระซิบเลยปีที่แล้วขายอยู่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ปีนี้ผมไม่เอากำไร
ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าผมคืนกำไรให้ เอฟ ซี ยกอย่างรุ่นยอดนิยมขายดีสามสิบเซนหนึ่งรูหนา
ครับผม ครับ อ่า
ศูนย์จุดหนึ่งหก ปกติ สี่ร้อย ต้นถึง สี่ร้อย กว่าๆบางพื้นที่
อ่า
สี่ร้อย ปลายๆแต่วันนี้เอาราคานี้ไป
ยังไงเฮีย
ฟังไม่ผิดเลขสามนำหน้า
อ่าฮะ
ลงท้ายด้วยห้าเก้า
โอ้โห
สามร้อยห้าสิบเก้า ไม่ใช่ใบหวยแต่เป็นราคาน้ำหยดสึนามิและเอาใจสายล่องมันสำปะหลังข้าวโพดกันนิดนึง
<laughs> ครับ
ยี่สิบเซนปกติส่วนต่างหนีกันเท่าไหร่ผู้การห้าสิบบาท
อ่าฮะ อือฮึใช่เฮียอย่าบอกนะว่า
เฮียจัดให้เอาเลขสองไปยี่สิบบาทพอ
ห่างกันแค่นี้เอง
เป็นเท่าไหร่ฮะสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเคยมีปรากฏที่ไหนมาก่อนไหมครับท่านมีที่เจ้าสัวที่เดียวในเมืองไทยอ่า
โอ้โหเฮีย ครับผม โหเฮียทั้งราคาและคุณภาพว้าวมากแล้วปริมาณของเราที่มีจะพอไหมอ่ะ
ครับ จะพอไหม โอ้ต้องบอกว่าปีนี้ผมจัดหนักจัดเต็มคิดว่าพอนะแต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมหาให้ราคานี้ไม่ต้องกลัวหมดส่วนรุ่นอื่นๆเดี๋ยวขออนุญาตใส่ราคาไว้ในเม้นต์เดี๋ยวคลิปจะยาวเรื่องส่ง
อ่าฮะ อ่า อืม อ่าเรื่องส่งเหมือนเดิมเนาะสองร้อยกิโลเฮียครับผมแล้วเกินจากนั้นก็ตามที่เคยคุยคลิปก่อนๆเลยมีค่าส่งนิดหน่อย
รัศมีเท่าไหร่ผู้การ ถูกต้อง ไม่แพงแต่ไม่แพง
ไม่แพงเพราะเราไม่เอากำไรจาก
เราไม่ได้หวังกำไรจากค่าส่งพูดง่ายๆว่าส่งถึงหน้าบ้านชำระปลายทางได้
การส่งอยู่แล้ว ครับผม ครับผม
นะครับหรือท่านไหนอยากมาชมสินค้าจริงมาขนกันถึงที่เรียนเชิญได้ที่
ครับผม เจ้าสัวเกษตรอยู่ที่สระบุรีครับผมเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองสระบุรีลพบุรีร้านเด่นเป็นสง่าสีอะไรเฮีย
สีส้มฮะร้านใหญ่สุดในภาคกลางนะเด่นเป็นสง่านะครับโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนะนึกถึงเทปน้ำหยดนะฮะนึกถึงระบบน้ำนึกถึงเจ้าสัวเกษตรท่านไหนชมคลิปจนจบต้องขอบพระคุณท่านมากเช่นเดิมนะครับมานะครับฝากหัวใจเช่นเดิมนะครับดูอยู่จังหวัดไหนทักทายเข้ามาได้ขออนุญาตปิดคลิปด้วยประโยคคลาสสิกท่านผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
อ่า ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับ ผู้คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ